สวัสดีค่ะกิฟนะคะ ก็ก่อนที่จะมารู้จักผลิตภัณฑ์ของคุณหมอนะคะ ก็มีปัญหามดลูกต่ำนะคะ ก็ ที่ไหนดีนะคะ ก็ดูแลตัวเองหมดนะคะ แล้วก็เงินที่หามาทั้งชีวิตนะคะ ก็ดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นแผนปัจจุบันหรือว่าหมอไหนดีนะคะ ไปหมดนะคะ ก็ โชคดีค่ะ ก่อนที่จะโดนตัดมดลูกนะคะ ก็จะมีป้านะคะ ไปบวชนะคะ ป้าเขาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอนะคะตำรับนี้นะคะ ตำรับนี้ก็คือ X1 ถูกไหมคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยดูแลนะคะ น้องเขาบอกนะคะมดลูกต่ำหย่อนยานไอจามฉี่ไหลนะคะปวดหน่วงซีดพังผืดตกขาวถูกไหมคะตัวนี้นะคะมันมีถูกโดนใจอยู่คือมดลูกต่ำเพราะเรามดลูกต่ำต้องตัดแล้วนะคะ ก็ได้ตัวนี้นะคะดูแลตัวเองนะคะ สามตำรับนี้นะคะ3ขวดเองค่ะขวดแรกปรับขวดที่2เสริมสร้างนะคะขวดที่3เห็นผลเด่นชัดนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ดื่มมาตลอดเลยนะคะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วมันมีผลพลอยได้นะคือมันจะได้ผิวเลยนะคะ ผิวเราจะลื่นละเอียดนะคะ มันจะไม่ได้ว่าจะขาวแค่หน้านะคะ คือมันจะผิวมันจะทัดได้ทั้งตัวค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะการันตีได้เลยนะคะ ก็คือ ได้กระชับหมดเลยนะคะ เมื่อก่อนน้ำหนัก 85 กิโลนะคะ ตอนนี้ลงมา 60 ไม่มีที่เหี่ยวสักที่นะคะ ตีให้ดูนะคะ ไม่มีที่เหี่ยวสักที่นะคะ คือไม่ได้ออกกำลังกายแต่ว่าตัวนี้นะคะตำรับนี้นะคะ จุดที่ชอบที่สุดก็คือช่วยกระชับทุกสัดส่วนนะคะ ยกเว้นปากจมูกและรูหูนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ เพราะว่าดื่มเองประจำนะคะ แล้วก็ฝากไว้นะคะ ปัญหาตัวเองที่จะต้องโดนตัดมดลูกนะคะ ก็ได้ตำรับนี้นะคะ ดูแลทุกวันนี้ปัญหานั้นหมดไปนะคะ กลับมาสวยมาใสมากลับมาเป็นสาว 14 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ท่านไหนนะคะ ผู้หญิงเรานะคะ ที่เลยหลักสี่เหมือนกันนะคะ กับกิฟนะคะ ที่มีปัญหามดลูกต่ำนะคะ ก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0819156541 นะคะ ทักมาค่ะนะคะ กิฟจะดูแลอย่างดีนะคะ